สวัสดีครับผมสาการิยาอาเวรองผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณไพบูลย์วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปัตตานี วันนี้ผมมีความภาคภูมิใจที่จะนำทุกท่านนะครับมา สู่รูปแบบการพัฒนาโครงการกีฬาสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของโรงเรียนสุวรรณไพบูลย์สู่ความเป็นเลิศผ่านการยอมรับแล้วก็สร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้นกับการพัฒนากีฬา วันนี้โครงการแห่งนี้ได้เดิน ได้ในระดับที่สร้างความเชื่อมั่นผู้ปกครองมีความภาคภูมิใจในโครงการแห่งนี้ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ผมจะพัฒนากีฬาแห่งนี้ผมมีการวิเคราะห์ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับพบปัญหา ดังนี้นะครับด้านนักเรียนนะครับนักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อยู่หลายหลายประการ นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระเบียบวินัยการซ้อมกีฬา หรือว่าการเรียนการสอน ของวิชากีฬา แล้วก็นักเรียนบางกลุ่มก็มีพฤติกรรมที่ ไม่พึงประสงค์ต่อนักกีฬานั่นก็คือมีร่างกายที่ไม่แข็งแรงนะครับมี ผอมแล้วก็อ้วนจนเกินไปมีภาวะโภชนาการเกินนะครับทำให้มีมีเป็นปัญหาต่อการฝึก กีฬาของโรงเรียนแห่งนี้ผมไปดูที่ ข้อมูลย้อนหลังของความสำเร็จของโครงการแห่งนี้นะครับพบว่า ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับนักเรียนมีความผิดหวังแล้วก็ขาดโอกาสที่จะเล่น กีฬาในระดับที่สูงขึ้นโดยเฉพาะในระดับชาติซึ่งเป็นความตั้งใจของนักเรียนอยู่แล้วนะครับส่วนด้านบริบทโรงเรียนนะครับเรามี สภาพโดยรอบของโรงเรียนไม่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนแล้วก็ เรามีปัญหาในเรื่องของสนามซ้อมกีฬานะครับ ไม่เพียงพอโดยเฉพาะกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ส่วนด้านหลักสูตรกีฬาของโรงเรียนแห่งนี้เราก็เปิดหลักสูตรอยู่สองชนิดนั่นก็คือศิลป์กีฬาและก็วิทยาศาสตร์กีฬา บุคลากรที่นี่นะครับมีภาระงานที่มากจนเกินไป นะครับแล้วก็ บางชนิดบางทักษะกีฬาเราก็ขาดบุคลากรที่มีความจำเป็นและก็มีความเชี่ยวชาญเช่นโค้ชผู้รักษาประตูเหล่านี้เป็นต้นนะครับด้านชุมชนนะครับผู้ปกครองก็มีรายได้น้อยแล้วก็มีฐานะยากจนนะแต่มีความหวังที่จะให้ลูกศึกษาเพื่อประกอบอาชีพแล้วก็ต้องการให้ลูกได้เรียนต่อในระดับปริญญาตรีแล้วก็ต้องการทุนการศึกษาเพื่อให้ลูก เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นต่อไปนะครับต้องการให้ลูกใช้กีฬาเป็นเครื่องมือในการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับจากสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้นนะครับผมมีการวิเคราะห์สวอตของโรงเรียนแห่งนี้ก็ร่วมกับผู้บริหารโรงเรียนคณะครูแล้วก็ลูกๆนักเรียนตลอดจนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนแห่งนี้ก็พบว่าจุดแข็งที่เป็นโอกาสครับ เรามีโค้ชกีฬาที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีประสบการณ์ มาก เพราะว่าโค้ชคนนี้นะครับผ่านการเล่นกีฬาในระดับ ฟุตบอลไทยลีกมาแล้ว แล้วก็หาประสบการณ์ในกรุงเทพมาอยู่หลายปี นะครับ ส่วนภายนอกนะครับเรามีผู้นำที่เข้มแข็ง แล้วก็พร้อมที่สนับสนุนการกีฬาของโรงเรียนอยู่แล้วนะครับ ส่วนจุดอ่อนที่เป็นอุปสรรคของ ที่นี่นะครับ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ เราขาดแรงจูงใจในการพัฒนากีฬา นะฮะโดยเฉพาะ สอง ปีที่ผ่านมาปัญหาโควิดนะครับทำให้ ผู้ปกครองมีฐานะยากจน แล้วก็การฝึกซ้อมกีฬาไม่เป็นไปตาม เป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ การขาดการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องทำให้ทักษะของนักกีฬาต้องมีปัญหาต่อการแข่งขันนะครับ ซึ่ง เพราะฉะนั้นเหล่านี้นะครับจึงเป็นโจทย์สำคัญของผู้บริหารที่จะต้องมานำแก้ปัญหา นะครับ ผมก็เลย ได้จัดทำประเด็นท้าทายในการพัฒนากีฬานะครับ โดยได้ริเริ่มพัฒนานะฮะโครงการกีฬาสู่ความเป็นเลิศนะฮะได้บรรจุไว้ในไว้ในโครงการ ปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ได้ตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องไปในระดับชาติให้ได้นะครับ เหล่านี้ครับผมใช้กลยุทธ์ในการทำงานสิ่งนี้นั่นก็คือผมใช้ความเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนากีฬาไปพร้อมๆกับลูกๆนักเรียน ผมเองก็ต้อง ใส่ใจในการทำงานนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นแบบอย่างให้แก่คุณครูแล้วก็นักกีฬาต่อไปนะครับ จึงคิดค้นนวัตกรรมในการบริหารโครงการแห่งนี้เพื่อสู่ความเป็นเลิศของนักกีฬาภายใต้ชื่อว่าการบริหารโครงการกีฬาสู่ความเป็นเลิศ ด้วย สาม เอส เอ็ม อี Model ของโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของโรงเรียนสุวรรณไพบูลย์นะครับ ทีนี้มาดูว่า สาม เอส เอ็ม อี ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เอส หนึ่ง ครับ นั่นก็คือ skill ทักษะ นั่นก็คือการฝึกทักษะ ซึ่งการฝึกทักษะเหล่านี้เราอาจจะใช้เวลาในราชการแล้วก็นอกราชการ เช่นวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ภาคกลางคืนนะฮะเพื่อให้นักกีฬาฝึกทักษะเบื้องต้นไปสู่ทักษะที่ชำนาญการเฉพาะด้านของนักกีฬานะครับ แล้วก็ตัว เอส สอง นะครับ Sport Nutrition นะครับ ก็คือการพัฒนาร่างกายที่แข็งแกร่งหลักโภชนาการซึ่งมีความสำคัญแก่การฝึกกีฬาเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ เอส สาม นั่นคือ Sport Science Sport Science ก็คือหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา เรามีการเรียนการสอนแล้วก็ส่งเสริมหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาให้แก่นักกีฬาอย่างเต็มรูปแบบนะครับ สุดท้ายก็คือ เอ็ม อี ก็คือ Moral and Ethics ก็คือการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักกีฬานะครับ เพื่อสร้างสมาธิแล้วก็สร้างวินัยให้ลูกๆนักเรียนนะได้มี วินัยในการแข่งขันกีฬาต่อไป ในการขับเคลื่อนเหล่านี้ตัวย่อ สาม เอส เอ็ม อี Model นะครับเราใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ไปพร้อมๆกันในการพัฒนากีฬาสู่ความเป็นเลิศตัวนี้นะครับทีนี้มาดูว่า สาม เอส เอ็ม อี Model ที่ผมเล่าข้างต้นนะมันมีโครงการแอบแฝงอยู่ในนั้นเพื่อขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนั่นก็คือโครงการที่หนึ่งครับโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศ ของนักกีฬาอันนี้ก็คือตัว เอส หนึ่ง นะครับเพื่อตอบโจทย์ทักษะที่ผมเล่าเมื่อกี้นะครับโครงการที่สองครับเรามีโครงการพัฒนานักกีฬาด้านโภชนาการแต่นี้ก็คือตอบโจทย์ เอส สอง นะครับนั่นก็คือ Sport Nutrition โครงการที่สามก็คือพัฒนาสุขภาพพลานามัยของนักกีฬาเป็นโครงการที่ตอบโจทย์ เอส สาม Sport Science แล้วก็โครงการสุดท้ายก็คือโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม นักกีฬาเป็นโครงการที่ตอบโจทย์ เอ็ม อี Moral and Ethics นะครับ เหล่านี้นะครับเราก็ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน การบริหารจัดการโครงการเพื่อสู่ความสำเร็จต่อไปมาดูเครือข่ายการพัฒนากีฬาของโรงเรียนแห่งนี้เรามีเครือข่ายมากเป็นลำดับต้นๆของจังหวัดปัตตานีประกอบด้วยนะฮะสโมสรปัตตานี เอฟ ซี นะฮะสโมสรยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดสมาคมวอลเลย์บอลในจังหวัดปัตตานีแล้วก็โรงเรียนมัธยมในเครือข่ายแล้วก็โรงเรียนประถมในจังหวัดปัตตานีนะครับแล้วก็โรงเรียนเครือข่ายสานฝันด้วยกันนะครับในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เรามีเครือข่ายพัฒนาตัวนี้ทำให้การทำงานแล้วก็สู่ความสำเร็จอย่างง่ายดายนะครับจากการคิดค้นกระบวนการพัฒนาตัวนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความเชื่อมั่นของคุณครูแล้วก็นักกีฬาต่างๆทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมายแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายที่วางวางไว้นะครับวอลเลย์บอลครับเราได้โรงเรียนของเราได้รับ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในจังหวัดปัตตานีสองปีสองทุกรายการ นะครับส่วนกีฬาฟุตบอลเนี่ยเราได้โอกาสได้มีโอกาสไปแข่งขันในระดับประเทศซึ่งเป็นครั้งแรกของการก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้นะครับก็นั่นก็คือกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่สิบสองจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ รายการอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งสร้างชื่อเสียงแล้วก็ความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ปกครองและก็ความภูมิใจให้แก่ลูกๆนักเรียน เป็นประวัติศาสตร์ของโรงเรียนก็ว่าได้นะครับทีนี้จากความสำเร็จตรงนี้ผมเองแล้วก็ทุกคนนะแม้แต่คุณครูแล้วก็นักเรียนก็ได้รับอานิสงส์ในการ พัฒนาตนเองตรงนี้นะครับผมได้รับรางวัลจากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนแห่งประเทศไทยสามสมาคมด้วยกันนะครับเป็นผู้บริหารดีเด่น ท่านสมชายขวัญมณิชผู้อำนวยการโรงเรียนเองก็ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นในโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ คุณครูเองครับได้รับโอกาสไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ลูกๆนักเรียนเองก็ได้รับการคัดเลือกศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาประเภทโควต้านักกีฬา แล้วก็ลูกส่วนหนึ่งก็ได้รับโอกาสไปเรียนต่อในกรุงเทพมหานครที่โรงเรียนดังๆ นั่นก็คือโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน และก็โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย นะครับ นอกจากนี้ครับโรงเรียนสวนไพบูลย์ได้รับการสนับสนุนสนามฟุตบอลหญ้าเทียมจากบริษัท King Power ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของ โรงเรียนและก็ชุมชนนะฮะแล้วก็ผมได้หาความพึงพอใจของโครงการแห่งนี้ปรากฏว่า ชุมชนมีความพึงพอใจมากที่สุดนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณผู้บริหารขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจในการฝึกซ้อมกีฬาขอบคุณครับ